ปาท่องโก๋ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองนะผมอยู่ที่โก๋ป๊ะคะสาขาพระประแดงแยกแปดหก
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ที่ทอดอยู่เรียกว่าอะไรจ๊ะ
โหดั้งเดิม
โกดั้งเดิมและไอ้เป็นเกลียวๆอะฮะ
ก็ดั้งเดิมนั่นแหละเอาปลายแป้งมาทำ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
มันไอ้พวกนี้จะเป็นปลายแป้งไง
ช่วงจริงๆเขาขายสองรอบนะช่วงเช้าจะมาก็ได้มีน้ำเต้าหู้อะไรร้อนๆให้กินด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่วันนี้ CHANAVEE พามาช่วงเย็นนะฮะ
ช่วงเช้าจะฟูกว่านี้
จะฟูเยอะ
ใช่ใช่
มันจะเยอะอะแต่ลูกค้าเราประจำเยอะอยู่แล้วเนี่ยเนาะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
ของอร่อยเยอะนี่ก็ ปิงซูนมหกติดกันเลยนู่นนี่ก็ร้านคุณแม่เขาต้มตำนู่นก็แม่แก้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกแปดหกสาขาแรก ของกินแยกแปดหกเราผมว่าอยู่พระประแดงเราไม่อดตายนะนอกจากว่าไม่ออกไปไหนนะคุณพี่นะ
ใช่
อืมอ้าวแล้วแล้วที่ทำอยู่นะครับ
อันนั้นโกเปาใบเตย
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
อ่าจ้า
อันนี้คือโกเปาใบเตยนี่มาดูกระบวนการทำเลย มาถูกจังหวะ ป๊าบ
ใบเตยก็จะโรยงาขาวจะมีงาขาวด้วยมีน้ำใบเตยสดนะอันนี้น้ำใบเตยสดผสม
อ๋อมันก็เลยเป็นสีเขียวใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะน้ำไม่ได้ใส่สีไง
ย้ำนะ ที่ของเรามุสลิมทานได้
ใช่
มีฮาลาลคือมากินได้เลยไม่มีปัญหาแล้วปกติโก๋ป๊ะคะสาขาพระประแดงเราอะสั่งผ่านแอปอะไรได้บ้างครับ
จะมีไลน์แมนมีโรบินฮูด
ค้นหาคำว่า
โกป๊ะคะสาขาพระประแดงเลย
และท่านรอไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านได้เลย
อันนี้เลข
เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมีไรเดอร์วิ่งมารับแล้ว ห้าหนึ่งสามแปด ขี้เกียจออกมา
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแปดสาม
สั่งเลย
จ้ะ
ว้าอันนี้หั่นแชวบ
จ้ะ
ไอ้นี่เหมือนที่ตัดพิซซ่าเลยเนอะ
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ๋อ ไอ้ที่โรยๆเนี่ยมันคือแป้งอะไรครับ
แป้งเอาไว้สำหรับไม่ให้มันติดไงพี่
อืม อ๋ออ๋อ สีเขียวๆคือน้ำจากใบเตยนะ
น้ำจากใบเตยใช่
ผมย้ำนะ ของเราคือมันเป็นสีธรรมชาตินั่นแหละเราไม่ได้ใช้สีผสมอาหารมาให้มันเสียสุขภาพ
ใช่ใช่ ใช่ ใช้น้ำใบเตย
ชำนาญอ่ะอืม ช่วงเช้าๆเรามีขายอะไรบ้างครับช่วงเช้า
ช่วงเช้าก็จะมีน้ำเต้าหู้แล้วก็มีปังโกก็จะแบบ
หลายๆแบบเลยเต็มอ่ะ
ขึ้นอ่าจะขึ้นฟูกว่านี้เยอะเลยอ่ะจ้ะ
อืม แล้วข้างบนมันเป็นดิฟอะไรอ่ะข้างบนนะครับ
ถ้า ถ้าของขายดีก็จะเป็นสังขยา
อ๋อเขียวๆนี่คือสังขยาและแดงๆนะครับ
สังขยา อันนี้แยมสตรอเบอรี่
อ๋อ
อันนี้คัสตาร์ดวานิลา
อืมสีสวยเชียว
แล้วก็นมข้น
อ๋อนี่คือนมข้น
ใช่นมข้น
ภายใต้แบรนด์โกป๊ะคะนี่เห็นไหม
นมข้นเราใช้นมอย่างดีไม่ใช่ใช้นมพวกเกรดอีกแบบหนึ่ง
อื อย่าลืมนะครับโก๋ป๊ะคะสาขาพระประแดงคือสปอนเซอร์หลักของเราเพราะฉะนั้นท่านมาอุดหนุนที่นี่เหมือนอุดหนุน CHANAVEE มากันได้เลยนี่ชแวบ อ๋อเราจะต้องแบบว่าเหมือนสไลเดอร์ลงไปใช่ไหมเพราะถ้าหย่อนปุ๊บน้ำมันกระเด็น
ใช่ใช่ อืม
คุณพี่ผมถามจริงเคยโดนน้ำมันกระเด็นใส่มือ
โดนถ้าไม่โดนก็แปลกแล้ว
นะพอคำถามต่อไปผมจะถามว่าร้อนหรือเปล่าผมไม่ต้องถามนะ อ๋อนี่เลย ย้ำนะสีเขียวธรรมชาติจากใบเตยนะครับไม่ใช่สีผสมอาหารไม่ใช่นะครับ อันนี้ทอดนานไหมครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวถ้าเป็นซาลาเปาจะใช้เวลาแป๊บเดียว
อ๋ออันนี้ก็เป็นซาลาเปา
ดั้งเดิมดั้งเดิมจะนานกว่า
ใบเตย
ใช่ซาลาเปาใบเตย
ขอถามราคาหน่อยถ้าจะซื้อแค่กี่บาทซาลาเปาใบเตยครับ
ชุดเล็กเริ่มเริ่มที่ชุดนะคะชุดเล็กยี่สิบบาทสามสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วแต่ลูกค้าเลย
โอ้ แล้วแต่คนแต่เริ่มต้นยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมถูกจังถามจริงได้กำไรเหรอ
ได
ผม้ว่าที่กรุงเทพไอ้ของราคาแบบนี้มันแทบจะไม่มีให้เราได้กินกันแล้วนะกรุงเทพอ่ะ
ค่ะ นี่
โชคดีอยู่พระประแดงอ่ะพูดตรงเลย เนี่ยเสร็จแล้วหย่อนไปนี่นับวิได้อ่ะ
จ้ะ อ่ะที่สุดลงต่อเลย
เอาละอ๋อนี่เอามีแบบเกี๊ยวด้วยเนี่ย
ก็ไปแป้งเวลาไปแป้งพวกแตะไปแป้งเราก็เอามาทำเป็นเกี๊ยว
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาลูกค้ามา
รวมได้จ้าชุดเล็กยี่สิบจ้า
ไม่ใช่หน้าม้านะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอกครับลูกค้ามาซื้อจริง
เอารวมเท่าไหร่ดียี่สิบสามสิบ สามสิบนะรวมนะ
ๆรวมสามสิบ คือไม่ต้องซื้อแบบเดียวก็ได้ใช่ไหมครับก็คือเอาแบบรวมๆทุกแบบเลยก็ได้ เลิศสแมนแตน มาอีกแล้วขายดีจังเลยที่เนี้ย
สังขยานมข้นเพิ่มไหมจ๊ะ จ้ะ
เอาละ
สังขยาหนึ่งนมข้นหนึ่งเนาะ
ดิฟ ครับไปแล้วครับสังขยากับนมข้น
เป็นห้าสิบบาทจ้ะ
เอานี้อย่างเดียว
อีกถุงหนึ่งเอาชินนามอนอย่างเดียวเนาะ
อ๋ออ๋ออย่างนี้เรียกชินามอนใช่ไหมครับ
โคชินนามอนจ้ะ
อ๋อโฟชินามอน
โคชินนามอนมันก็จะเป็น ผงเคลือบน้ำตาลผสมปังโกเอาปังโกมาคลุก
อ๋อ
สอง
และอันเล็กๆเหมือนหนอนด้นเนี่ยคืออะไรครับ
บาอันนี้ไว้ทดทดลองน้ำมัน
อ๋อให้ทดลองน้ำมัน
ถ้าน้ำมันร้อนไม่ร้อน
นึกว่าแบบไว้ และไอ้เกลียวๆเนี่ยครับ
อันนี้โกพันไส้กรอกเราใช้ไส้กรอกอย่างดีเลยนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะไส้กรอกไก่ อย่างดี
โอ้โห อย่างเซตนี้คุณลูกค้าซื้อไปเนี่ยเท่าไหร่ทั้งหมดเลยครับ
ถ้าอันนี้ห้าสิบ
รวมดิฟด้วย
ห้าสิบกับห้าสิบห้าร้อยสิบบาทจ้า
อ๋อ
หนึ่งร้อยสิบบาทอ่า ขอบคุณมากจ้า
เอานมข้นเพิ่มอันนี้
น่าเป็นพอดีไม่ต้องทอนจ้าขอบคุณมากจ้า
เอา dip สรุปถ้าลูกค้าเอา dip ไปสามเลิศสแมนแตนมาก
จ้า
ไปเรียบร้อยใบเตยเรานะครับแล้วก็นมข้นอีกสอง
จ้ะ
เพราะฉะนั้นท่านจะกินแบบฟินๆโดยการจิ้ม dip หลายๆเวอร์ชั่นของโก๋ป๊ะคะเรา
ใช่บางคนบางคนชอบถามว่ามีไส้ไหมบอกมันอร่อยด้วยตัวมันเองแล้วไม่ต้องใส่ไส้
บางคนไม่ต้องจิ้มก็ได้แล้วแต่คนชอบส่วนอย่างคุณลูกค้าเมื่อกี้ก็จะชอบแบบจิ้ม
ใช่
dip ก็ซื้อ dip ไป
ส่วนใหญ่ก็คือสังขยาจะขายดีสังขยา
หมดแล้วอันนี้คือหมดแล้วเกลี้ยงแล้ว
มีมีมีอีกอยู่ในตู้เย็นล่ะมันออกมาไว้ข้างนอกไม่ได้อากาศมันร้อนไง
อ๋อยังมีอยู่ข้างในใช่ไหม อ๋อแล้วแล้วที่คุณพี่กำลังจะทำต่อไปนี่คืออะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ โคไส้กรอกนี่
อ๋อโกไส้กรอกอืม อย่าลืมนะครับอยากเห็นแบบฟูฟูเต็ม option เต็ม max เต็มพิกัดนะ
ช่วงเช้า
ตอนเช้าและอย่าลืมมันก็มีน้ำเต้าหู้ร้อนๆให้เรารับประทานด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ช่วงเช้าตีห้าครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง
ผมว่าแยกแปดหกของเราอ่ะมันเจริญเรื่องของกินเยอะมากเลยถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนแล้วมันแทบจะไม่มีอะไรอ่ะนะแต่มายุคปัจจุบันท่านดูสิเอานับตั้งแต่ไซเว่นปากซอยไล่มาเลย
อือฮึ
ผมว่ามันมันของกินเต็มไปหมดร้านเปิดใหม่ก็เต็มไปแล้ว
อืม
ร้านเก่าก็ยังอยู่ผมว่าเนี่ยแหละมันบ่งบอกถึงคุณภาพของแยกแปดหกเรานั่นเองยังไงขอบคุณมากๆครับ
มัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โก๋ป๊ะคะ โหมันมีหลายสาขาทั่วประเทศ
ใช่
แต่พระประแดงเราก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันกับโก๋ป๊ะคะสาขาพระประแดงแยกแปดหกนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ ขอบพระคุณนะสมาชิกนะครับวันนี้ทุกทุกท่านนะทะลุสายและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเราเข้ามาครับให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปและโก๋ป๊ะคะสาขาพระประแดงก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของเรานั่นเองขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พูดตรงอะผมอยู่ได้ก็เพราะสปอนเซอร์แหละที่ผมมีแรงขับเคลื่อนมีเงินจ้างทีมงานไปช่วยท่านทั้งหลายทั่วพระประแดงเนี่ยก็เหล่าสปอนเซอร์นั่นเองนะอุดหนุนเยอะๆนะเหมือนอุดหนุน CHANAVEE นะครับนะและคราวหน้าผมจะพาไปไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ อยากมาเห็นตอนเช้าจังเลยอ่ะ
มามาสิ ตอนเช้ามาช่วงพีคๆก็ประมาณ
อืม เอาแบบฟูๆกี่โมง
มาวันเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์อะ ประมาณวันเสาร์ก็ได้วันเสาร์สัก หกโมงครึ่งเจ็ดโมงใช่
มันต้องดูตารางคิวก่อนเพราะตารางคิวสองสามเดือนนี่ผมเต็มเลยมันต้อง
นั่นใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งอ่ะประมาณ
ช่วงช่วงเช้าไม่ทันถ้ามาถึงพระประแดงจริงก็เร็วสุดก็เก้าโมงครึ่ง
โอ้หมดแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหม
ไปแล้ว <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว
ผมพูดตรงคือพี่ขายดีทำไม <laughs> ของพี่มันมีคุณภาพเอง
เก้าโมงครึ่งนี่ของ
เต็มอ่ะ
มันเริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดแล้ว